วิธีขึ้นโครงตุ๊กตาตัวคนนะคะ จากลวดกำมะหยี่ค่ะ ตัวของตุ๊กตาของเราจะสูงประมาณที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เซนนะคะ นี่ตัวโครงที่เราจะใช้จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ วิธีการทำค่ะ ตัวลวดเราก็จะใช้เป็นตัวสีเนื้อตัวนี้นะคะ ใช้สองเส้นเอามาทบกันแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ทบครึ่งแบบนี้ เอาสองอันแบบมาไขว้กันแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดประมาณสองครั้งนะคะ บิดตัวลวดได้เลย จับรวบลงมานะคะ แบบนี้ แล้วก็วัดขนาดจากนิ้วข้อมือเราได้เลย ประมาณสองนิ้วนะคะ นี่สองข้อนิ้วแบบนี้ค่ะ ใช้ตัวกาวร้อนนะคะ ยิงเข้าไปได้เลย จับลวดอีกหนึ่งเส้นค่ะ มาพันประมาณสักห้ารอบนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วก็ตัดออกได้เลยค่ะ เราจะใช้อีกหนึ่งเส้นนะคะ มาทำแขนทบครึ่งแบบนี้ได้เลยค่ะ จับสองฝั่งแยกออกนะคะ เส้นสั้นและเส้นยาว จับวางเข้าไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนตัวลวดได้เลย ได้แบบนี้นะคะ จับมาหนึ่งเส้นค่ะ พันตรงลำตัวนะคะ พันในส่วนของลำตัวแล้วก็ม้วนขึ้นไปค่ะ พันตรงไหล่ทั้งสองข้าง ข้างละสองครั้งนะคะ ส่วนต่อไปค่ะ มาม้วนในส่วนของขานะคะ จับลงไปที่โคนขาแบบนี้ แล้วก็พันไล่ลงมาได้เลยค่ะ เราจะพันให้เขายาวลงมาถึงปลายเท้าเลยนะคะ ในส่วนของตัวลวดที่ไม่เท่ากันตรงนี้นะคะ ให้จับเส้นยาวทบขึ้นมาแบบนี้ให้เท่ากับเส้นสั้นนะคะ แล้วก็ม้วนไล่ลงไปได้เลย พอจบลงถึงด้านล่างแล้วนะคะ ม้วนขึ้นกลับมาด้านบนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ลวดหมดตรงนี้ก็คือทำต่อไล่ระดับไปเลย แบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็ทำในลักษณะเดียวกันเลย ม้วนไล่ลงมาเหมือนเดิมค่ะ ได้ค่ะทั้งสองข้างแล้วนะคะ เราก็มาดัดขึ้นแบบนี้ ในส่วนของแขนนะคะ พับขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เหลือด้านบนไว้นิดนึงนะคะ จับม้วนบิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาปลายตัวนี้เก็บทับลงไปตรงหัวไหล่นะคะ ได้แบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งทำแบบเดียวกันค่ะ จับลงมาวัดให้เท่ากันทั้งสองข้างนะคะ จับม้วนบิดค่ะ นี่ได้แบบนี้ แล้วก็เศษปลายลวดตรงนี้นะคะ ปิดจบงานตรงหัวไหล่ได้เลย ใช้ตัวลวดกำมะหยี่เส้นใหม่ค่ะ เอาเส้นใหม่มาพันตรงแขนนะคะ ล็อกลงไปตรงนี้ค่ะ กดไว้ตรงหัวไหล่แล้วก็ม้วนลงไปให้ถึงปลายนิ้วมือเลยค่ะ ถึงปลายนิ้วมือแล้ววนกลับขึ้นมานะคะ วนกลับขึ้นมาแบบนี้ ลวดหมดก็ต่อลวดนะคะ ทำต่อไปได้เลย ต่อลวดแบบนี้ม้วนเข้าไป ได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็อ้อมไปค่ะ ทำแขนอีกฝั่งหนึ่งต่อได้เลย แล้วก็วนกลับขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ในส่วนของหัวค่ะ จับตัวลวดของเรายืดออกแบบนี้ให้เป็นลักษณะวงกลมค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ใช้ตัวลวดค่ะ สองเส้น เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนหัวด้านบน พับทบสองฝั่งแบบนี้นะคะ เอามาเกี่ยวกัน แล้วก็ใช้มือหนีบๆไว้นะคะ ม้วนตรงปลายค่ะ แบบนี้ จับม้วนแบบนี้ได้เลย ใช้เป็นตัวกาวร้อนค่ะ ยิงเข้าไปด้านบน ติดตัวลวดลงไปค่ะ แล้วก็ม้วนติดไล่ระดับลงมาจนถึงด้านล่างเลย เสร็จเรียบร้อยได้แบบนี้นะคะ เราก็ติดตรงหูได้เลยค่ะ เอาตัวเศษของตัวลวดของเรานะคะ มาม้วน ม้วนสักทบหนึ่งนะคะ นี่แบบนี้เราก็ตัดออกได้เลยค่ะ นำมาติดใส่ด้านข้างของใบหน้าส่วนหัวตรงนี้นะคะ ก็คือติดลงไปได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาไว้เป็นไอเดียทำกันได้เลยนะคะ